สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮง เจอกันเป็นประจำทุกวันแบบนี้ วันนี้แอดมาพร้อมกับแนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนอื่น เรามาดูสถิติผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้แนวทางคือเลขเด่นศูนย์และรองหนึ่งนะคะ เลขเด่นศูนย์ที่แอดให้เป็นแนวทางก็เข้าหน่อยเฉพาะกิจเนื่องจากผลหวยออก ศูนย์สาม นะคะ และเลขเด่นศูนย์ก็ยังเข้าสองตัวล่างของนอยปกติอีกนะคะ เพราะผลหวยออก ศูนย์เก้า ค่ะ สรุปแล้วเด่นศูนย์ เด่นศูนย์ก็เข้าไปทั้งหมดสองนอยนะคะ เอฟ ซี เรามาดูแนวทางของเลขรองหนึ่งบ้างนะคะ รองหนึ่งที่แอดให้เป็นแนวทางอันนี้ก็เข้าสองตัวบนนะของนอยปกติ เพราะว่าผลหวยออกหนึ่งหกนะคะ แล้วก็ยังจะเข้าสองตัวล่างของนอย วี ไอ พี เพราะผลหวยออกหนึ่งสองค่ะ สรุป เลขรองหนึ่งที่แอดให้เป็นแนวทางก็เข้าไปทั้งหมดสองนอยเช่นกันนะคะ สรุปแล้วงวดที่ผ่านมาแอดก็ถือว่าแนวทางที่แอดให้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเลขเด่นแล้วก็เลขรองก็เข้าหลายนอยอยู่เหมือนกันนะคะ สำหรับท่านใดที่ชอบเลขเด่นศูนย์แล้วก็เลขรองหนึ่งแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และก็หวังว่าทุกท่านจะโชคดีนะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างค่ะ งวดที่แล้วแนวทางที่แอดให้ก็คือเลขหนึ่งสองนะคะ อันนี้ก็เข้าสองตัวล่างของนอย วี ไอ พี เนื่องจากผลหวยออกหนึ่งสองนะคะ อันนี้ก็เข้าตรงๆเลย และตัวเจาะอีกตัวที่แอดให้เป็นแนวทางนะคะ ก็คือเลข เก้าศูนย์ นะ อันนี้ก็เข้าสองตัวล่างของนอยปกตินะคะ เพราะว่าผลหวยออก ศูนย์เก้า นะคะ นอยนี้อาจจะไม่ตรงแต่ก็ใกล้เคียงนะคะ เอฟ ซี สรุปแล้วตัวเจาะที่แอดวิเคราะห์ให้เป็นแนวทางก็เข้าไปทั้งหมดสองนอยนะคะ แม้ว่าจะไม่ มาครบกันทุกหน่อย แต่ก็ถือว่าแนวทางที่ให้ไปก็ได้ลุ้นกันตลอดนะคะ ใครก็ตามที่งวดที่แล้วโชคดีแอดก็ขอยินดีด้วยนะคะ เรื่องของตัวเลขแอดย้ำเสมอนะคะว่ามันเป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ และเป็นความเชื่อโดยส่วนตัวของตัวแอดเองนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้างวดที่แล้วใครพลาดไปไม่ต้องเสียใจค่ะ หวยฮานอยมีเปิดโอกาสให้เราได้ร่วมสนุกกันได้ทุกวันนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดชอบคลิปนี้นะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ สำหรับหวยลาวพัฒนาแอดได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงแอดจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวยลาวพัฒนา แล้วก็เอ่อ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนก็ทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจของ เอฟ ซี ที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ แอดดีใจค่ะที่ได้แบ่งปันแนวทางให้ทุกท่านนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆ รับทรัพย์กันทุกวันนะคะ เอาละค่ะ งวดที่แล้วผ่านไปแล้วมาติดตามแนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ